คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกและมทหนึ่งครับลงพื้นที่ไปตรวจสถานการณ์น้ำนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดหนองคายครับแล้วก็มีคำยืนยันถึงความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์นะครับซึ่งอยู่ในแผนเผชิญเหตุถ้าสถานการณ์เหมือนกับน้ำท่วมที่เชียงรายก็มีแผนอพยพมีเรื่องของการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนรวมไปถึงการจัดเวรยามเฝ้าระวังทรัพย์สินนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจถ้าจำเป็นจะต้องอพยพออกจากบ้านเรือนนะครับและในขณะเดียวกันครับมทหนึ่งบอกว่าได้เร่งอนุมัติงบประมาณช่วยเหลือทันทีให้กับผู้ว่าเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายจังหวัดละหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยงบในการช่วยเหลือเยียวยามันอาจจะล่อยหลอลงไปแล้วนะครับยี่สิบล้านบาทเหลือไม่กี่ล้านบาทก็จำเป็นต้องเติมงบลงไปให้สองจังหวัดนี้เนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาทในเบื้องต้นนะฮะ
อืม ค่ะ อืม บรรเทาผลกระทบแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นและครั้งนี้เราเห็นนะคะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงรายหนักมากๆนี่น่าจะเป็นบทเรียนที่ทำให้จังหวัดอื่นๆเราต้องเตรียมรับมือเช่นเดียวกันทำให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต้องโพสต์ข้อความในแอปพลิเคชัน X ย้ำอีกครั้งนะคะว่าชาวหนองคายในจุดน้ำท่วมรวมถึงจุดเสี่ยงภัยขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นายกยังระบุด้วยนะคะว่าได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องการประเมินสถานการณ์การแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนบรรเทาภัยที่เข้าไปช่วยเหลือได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดรถครัวสนามเพิ่มเติมจัดรถผลิตน้ำดื่มมาแจกจ่ายให้กับคนในพื้นที่จัดเรือท้องแบนสำหรับช่วยขนย้ายสิ่งของให้กับประชาชนค่ะ
แน่นอนนะครับมีผู้ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากนะครับความเสียหายก็ต้องมีการเยียวยากันตอนนี้กำลังมีการพิจารณานะครับเรื่องของการออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยครับ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขามีข้อสั่งการให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการประปาส่วนภูมิภาคนะครับให้ไปจัดทำชุดมาตรการครับอย่างเช่นการผ่อนผันการจัดเก็บค่าไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็จะให้จัดเป็นมาตรการช่วยเหลือขั้นสูงสุดหรือขั้นพิเศษครับแล้วก็จะรายงานให้ครม.ทราบถึงการช่วยเหลือจากกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็กำชับไปยังการไฟฟ้าการประปาเนี่ยให้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปซ่อมแซมระบบต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมด้วยนะครับ
แน่นอนช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วเรื่องของหนี้สินหลายคนก็กุมขมับไม่สามารถที่จะหาเงินหารายได้ในช่วงที่ประสบภัยได้นะคะอย่างกองทุนเพื่อการศึกษากองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ ตอนนี้เขาออกมาตรการนะคะก็คือเรื่องของการให้รับการผ่อนผันไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ยพร้อมยกเว้นเบี้ยปรับและค่าธรรมเนียมผิดนัดชำระรวมไม่เกินสองปีค่ะซึ่งเป็นหนึ่งมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้กยศค่ะ
ส่วนธนาคารออมสินนะครับก็ออกมาตรการในการพักชำระเงินต้นแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยครึ่งหนึ่งเป็นเวลา สาม เดือนครับพร้อมกับปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินรายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทปลอดดอกเบี้ย สาม เดือนแรกครับส่วนเดือนที่สี่เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะคิดดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วก็ยังสามารถขอสินเชื่อเพื่อที่จะซ่อมแซมบ้านเรือนได้เต็มวงเงินกู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับ
ส่วนธกส.ก็ประกาศเลื่อนเวลาชำระหนี้สูงสุดไม่เกินหนึ่งปีนะคะโดยไม่คิดค่าเบี้ยปรับนะคะพร้อมกับปล่อยสินเชื่อฉุกเฉินรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทปลอดดอกเบี้ยหกเดือนแรกอีกด้วยค่ะ
ส่วนบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับเขาเปิดให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ระหว่างปรับโครงสร้างหนี้สามารถที่จะขอรับการพักชำระหนี้ได้สามงวดครับส่วนผู้ประกอบการทั่วไปเนี่ยก็สามารถขอพักชำระค่าธรรมเนียมและค่าจัดการค้ำประกันหกเดือนครับ